ไอ้นั่น อะไรวะมันอยู่หนองโป่งเหรอ ใช่ที่แรกด้วยอยู่ไอ้ทางโซนหนองม่วง หนองโป่งนี่ มา เอาละครับเรามาดูบิ๊กแมตช์กันนะครับคู่ที่2ของกลุ่ม B นะครับระหว่างบ้านหนองโป่ง FC พบกับบ้านพลาย FC นะครับบ้านหนองโป่ง FC มาในชุดสี ขาวเขียวลายทางนะครับ ส่วนบ้านพลายมาในชุดสีแดง ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับกลุ่มนี้ บอลตอนนี้เป็นการครอบครองของ บ้านพลาย FC นะครับ ได้บอลมาทันไหมครับพลาย FC ได้แต่โอ้ยไม่อยู่เบอร์6กระชากยิงโอ้ ยได้ทักทายก่อนแต่ยังติดบล็อกครับไม่ผ่าน กิจกรรมรอบนี้ดีเพราะว่าคน เปิดจะต่อ โอ้ยเซฟอ่ะ โอ้ยกิ่งป้าย เดี๋ยวป้าป่าไปดูเองทีหลังห้อยยังไงป้ายพังหมดเลย ลมพัด มันต้องมัดหัวท้ายไม่ เป็นไรเอาวางไว้งั้นแหละเดี๋ยว เอาไปเก็บก็ได้กิ่งไว้งั้นเดี๋ยว ป้ายพังหมด อันนี้น้ำของป้าป่าแล้ว หนองโป่งได้บอลเจ้าแจ๊ดว่าไงแจ๊ดล็อกแล้วก็ยิงโอ้โห ตัดภาพมาเจ้าแจ๊ดก็ล็อกแล้วก็ ซัดไปแล้วครับ1-0เป็นบ้านหนองโป่ง FC ออกนำไป FC ครับ มีสกอร์จนได้ครับคู่นี้ ไป FC ได้เล่นเกมครับตอนนี้บอลค่อยๆขึ้นไป บอลให้เบอร์11ทันไหมไม่ทัน เอาปากกามานี่นะครับจะคอยจดโอ้โหเขียนได้
เขียนจับผมไม่เขียนเลย
หนองโป่ง FC ได้ครอบครองบอลครับแทงบอลเข้ามาให้เบอร์8เจ้าแจ๊ดไหลมาเจ้า เอิร์ธคืนไปไม่ถึงเจ้าแจ๊ดยังได้บอลอยู่ไว้ไงกดเลยโอ้โห เสียบข้างตาข่าย โยกบอลกันไปเอ้าหลุดโอ้โห
แดงเล่นแดงเล่น แดงเล่นแดงเล่น
กิ่งขวดน้ำ ยิงโอ้ยประตูยังเซฟไว้ได้ อะไร FC โอ้ตัดบอลออกข้างไปบอลเป็นของบ้านหนองโป่ง บ้านหนองโป่ง FC ไหลบอลแจ๊ดได้บอลแจ๊ดแทงเข้ามาให้เบอร์7แล้วยิงโอ้โห พลิก มาสองลูกเลย อีกลูกหนึ่งมานี่ก็ได้ครับ โอเค บอลเข้าไปบอลอยู่ที่เจ้าแจ๊ด แจ๊ดว่ายังไงไหลไปขวาบอลอยู่ที่เจ้าแจ๊ดแล้วครับเจ้าแจ๊ดแทงมาประตูยังสกัดออกได้ครับ
ขาวเล่นขาวเล่น
หนองโป่งจะได้เล่นครับเบอร์9ตั้งบอลผ่านไปให้เจ้าเอิร์ธ โอ้โหยังหลอกแต่ไม่ผ่านอะไรไหลบอลเร็วไม่ผ่านอีกอะไรได้บอลโคขึ้นไป ว่ายังไงบอลย้อย ประตูขวาบอลได้ออกบอลเร็วครับ ทันไหมโอ้ยติดเท้าโอ้โหบอลสำรองครับบอลสำรอง อีกลูกหนึ่งน่าจะตกน้ำหรือเปล่าไม่น่าตกด้วย
ตกแล้ว
นาวาไปดูบอลให้หน่อย โอ้ยตกน้ำตกน้ำบอลตกน้ำ ไกลเลยเดี๋ยวรอมันเข้าฝั่งก่อน อะไรซียิงชัดแล้วก็โอ้โห ประตู กระจอกครับลูกนี้ กระจอกเข้าเท้าบ้านพลาย FC ซัดโป้งเข้าไปครับ ตีเสมอเป็น1-1 สำหรับแชมป์กลุ่ม A เราได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์กลุ่ม A ก็คือสุดแสบบ้านดวงลัง รองแชมป์กลุ่ม A ก็เป็นบ้านอ้อ FC นะครับ หมดเวลา โป่งได้เปิดบอลครับ เปิดบอลขึ้นหลังมาบอลอยู่ที่เบอร์11เจ้าการ์ตูนแทงบอลเข้ากลางบอลไหลไปถึงเจ้าเอิร์ธ เอิร์ธว่ายังไงพาบอลขึ้นไปแทงให้เจ้าแจ๊ดแจ๊ดล็อกหลบ ขึ้นมาที่เจ้าการ์ตูนการ์ตูนป้ายไปซ้าย ซ้ายพาบอลขึ้นไปล็อกออกหนึ่งจังหวะแล้วคืนมา เจ้าการ์ตูนแทงเข้ากลางบอลอยู่ที่เจ้าเอิร์ธเอิร์ธไหลไปซ้ายแล้วก็ล็อกยิงโอ้โหเข้ากลางหน้าต่าง เจ้าไก่ว่าไงไก่แทงบอลมา เจ้าเก้า
หมูคนนี้ชอบ
เรียกเจ้าไก่ไก่มันพี่มาดีกว่า อะไร FC ออกบอลขึ้นไปให้เจ้าบิว บิว ขึ้นบอล เก้าส่งบอลให้บิวบิวแทงขึ้นมาว่ายังไงโอ้โหบอลย้อนหลังไปเป็นหนองโป่งตัดบอลได้ ขึ้นบอลเร็วยังไม่ผ่านเจ้าเก้า เจ้าเอิร์ธ เบียดเอาบอลขึ้นมาได้แล้วไหล1 2ชิงแล้วยิงโอ้โห go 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 2-1ครับ บ้านหนองโป่ง FC ออกนำ ไพล FC เป็น2-1
มึงน่าไผ่ยีแดง
เอาแล้วเจ้าบิวบุกขึ้นมาแล้วคราวนี้บิวไหลบอลมาทางกาบซ้ายเพื่อนไม่ทัน เอาเล่นต่อครับกรรมการ <laughs> กรรมการไม่เป่าครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ ส่งให้เจ้าบิวบิวป้ายขึ้นแล้วชิง เจ้าบิวยังได้บอลอยู่ เอาแล้วครับบอลยิงโอ้โหประตูขวาได้ออกบอลเร็วครับฝากบอลที่เจ้าเอิร์ธ ยังติดบล็อก เจ้าไกด์คืนมาเจ้าก้าว ก้าวว่าไงก้าวแทงมาไม่ผ่านแจ๊ดแจ๊ดได้บอล บอลยังอยู่ที่คุกคิกอยู่กลางสนามเจ้าแจ๊ดได้บอลกระชาก ไปคือหลังไป โอ้บอลขึ้นมา ก้าวไปบอลเข้ากลางบอลไหลมาหาเจ้าบิว บิวค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นไป บอลผ่านไปแล้วเจ้าบิวว่าไงเจ้าบิว เดี๋ยวว่าไง ไม่ไหวต้องคืนหลังมาที่เจ้าเก้า เก้าพาบอลขึ้นมาบ้าง ไหลบอลมาให้เจ้าบิว บิวมาที่เจ้าเก้า เก้ายกบอลให้เอาไหลหลุดเลยคราวนี้แล้วก็ โอ้โหหยุดลูกให้ประตูจับอย่างสวยงามประตูคว้าบอลได้ออกบอลเร็วบอลไปที่เจ้าเอิร์ธเอิร์ธยิงจังหวะเดียวไม่จับประตูสกัดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของบ้านหนองโป่ง ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เก็บฟุตบอลให้นะครับ ขอบคุณเบอร์11ครับหล่อมากครับ ไหลมาที่เฮ้ย โอ้ยเป็นยังไงลูกนี้ โอ้โหเป็นประตูครับโอ้ย3-1ครับบ้านหนองโป่ง FC ออกนำพลาย FC
มองยากจริง
พอมองยากยิ่งตะข่ายขาดยิ่งมองยากเอง เพราะบางทียิงไปมันเงียบเลยอ่ะ หนองโป่งได้ครอบครองบอลโยนยาว ยังติดประตูครับประตูออกบอลเร็วเหมือนกันฝากบอลมาที่โอ้ยกองหน้าไม่มี คนเลยครับ อ๋อตอนนี้เจ้าน็อตลงแล้วครับเจ้าน็อตเพื่อนพีพีครับ
ปัญญาอ่อน
ได้ลงสนามแล้ว หนองโป่ง FC ได้เล่น โยกบอลขึ้นไปฝากไปไอ้ เจ้าเอิร์ธไม่ถึง อะไร FC ตัดบอลมาได้ เอาได้อยู่โอ้เจ้าน็อตลงมาพีคเลยครับตอนนี้ เกมลุกวูบวาบ เบอร์5 9ว่าไงโอ้ยโยกหลบแต่ก็จับบอลไม่อยู่ครับกระชอกออกข้างไป หนองโป่ง FC เปิดบอลให้เจ้าแจ็ค บอลกูคิกอยู่โอ้โหไหลสวยโอ้โหชิง 1-2 แล้วก็ ไม่ผ่านประตูอีกแล้วโอ้โหเก่งจริงๆครับสำหรับประตูตัวนี้ ประตูตัวนี้ซื้อมาสดๆครับ โอ้โห แฮนครับแฮน ในระยะอันตรายพอสมควรครับ ประตูคนนี้ซื้อมาด้วยมูลค่า50 ล้านดอลนะครับ50 ล้านยูโร เหนียวมาก ย่าโอ้โหไม่เข้าครับติดข้างติดออกข้างไป
อ๋ออาการปวดไหล่เริ่มกำเริบ
ปื้มเดี๋ยวคู่ต่อไปพี่เป่าแล้วพอต่อจากคู่นี้จะเป็น ppmacub ลงปื้มก็มาเป่าให้ปื้มพักก่อนเลยเดี๋ยวพี่เป่าคู่ต่อไป จะได้พักด้วย ยกแล้วยังไง ยังไง ยิงโอ้ยังติดบอก
ขาวเล่นขาวเล่น
เก่งๆอย่าค้ำโต๊ะเห็นไหมไม้แอ่นเดี๋ยวมันจะหัก เดี๋ยวไม้มันจะหักไม้มันอ่อน หก
เจ็บบ่เนาะ
ไม่ใช่บ้านอ้อกับ
จำก็ได้ ถูกตัวดี
เอาว่ายังไงมีไหม ยังเอาโอ้ ไม่เข้าครับเฉียดเสาออกไปนิดเดียว โอ้ย
ได้10 บาท
โอ้14 ปีนี้ดูเดือดครับ ใครได้แชมป์ถือว่าเป็นแชมป์ที่แบบสมศักดิ์ศรีแน่นอน เป็นแชมป์ที่น่าภาคภูมิใจครับเพราะแต่ละทีมแข็งเหลือเกิน ตอนนี้ก็ยังมองไม่ออกครับว่าเต็งหนึ่งเป็นทีมไหนนะครับตอนนี้ แต่ละทีมทำดีมาพอสมควรเจ้าเอิร์ธได้บอลเอิร์ธว่ายังไงโดนหลุมสองบอลยังไม่ผ่านครับ บอลยังไม่ผ่าน ทีมต่อไปซ้อน้ำกับหนีแม่มาเตะเตรียมความพร้อมนะครับ <coughs> ยิงอ้าวชนเสาอีกอ้าวตกสาเลยบาทที่นี้โอ้ยสองลูกเงียบปิด เอาละครับเกมเดินต่อครับ พลาย FC ได้เล่นบอล เป็นการเคาะบอลระหว่างเจ้าก้าวกับเจ้าบิว ก้าวยกบอลขึ้นมา น็อตจ่ายบอลไป อ้าว